นายแพทย์อนุศักดิ์ หวนบุตตา หนึ่งในข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2565 ของจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้ยังเป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลที่ยังคงออกตรวจและให้บริการผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคเบาหวาน และโรคหัวใจ คุณหมอมีความภาคภูมิใจในการรับราชการที่ได้ทำงานมาตั้งแต่เรียนจบมาจนถึงปัจจุบัน 36 ปีในการดูแลผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้หลายร้อยหลายพันคน จนได้รับรางวัลแสงส่องใจ
มากที่สุดก็คือเป็นรางวัลที่เราทำมาตั้งแต่จบแพทย์มานะฮะคือการให้บริการและดูแลผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง อันนี้ได้รางวัล แสงส่องใจ ของทางกระทรวงแล้วก็ของ สำนักพระราชวังนะครับครับตั้งแต่ปี 2545 ครับซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ยังทำงานที่ดูแลผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่นะฮะโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมดูแลคนไข้มาซึ่งเป็นสิ่งที่ภูมิใจทำให้ได้รางวัลนี้คือว่า คนไข้ที่มาหาเราในช่วงแรกๆที่เราจบมาใหม่ๆ โรคนี้จะเป็นโรคที่คนกลัวมากแล้วมันรักษาไม่หาย ทำให้อัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงการดูแลเอาใจใส่ที่ดีให้ยาต้านไวรัสที่รวดเร็วนะฮะบวกกับการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ทำให้ผู้ป่วยโดยเฉพาะบางท่าน ที่เป็น เสาหลักของครอบครัว ที่อาจจะต้องเสียชีวิตในเวลาไม่สมควรกลับมาใช้ชีวิตและดำเนินชีวิตได้จนถึงปัจจุบันหลายร้อยหลายพันคนมาก
สำหรับแนวคิดของการเป็นข้าราชการที่ดีของคุณหมอ เริ่มจากครอบครัวที่ส่วนใหญ่รับราชการมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ ที่ยึดถือการให้ความเคารพ ความกตัญญู และการทำสิ่งที่ดี ไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นเห็น ครอบครัว ตัวเราเองเห็น ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้ว
ครอบครัวของผมเนี่ย รุ่นตั้งแต่ปู่ พ่อนะครับแล้วก็พี่สาวเป็นข้าราชการมาตลอด โดยเฉพาะคุณปู่เนี่ยเป็นทหารในวัง นะครับมาก่อนนะครับแล้วก็พ่อเป็นตำรวจ ครอบครัวของเราเนี่ยยึดถือการเป็นข้าราชการเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะยึดถือนโยบายของทาง รัฐบาลของประเทศและที่สำคัญที่สุดคือ เรายึดถือแล้วก็ให้ความเคารพแล้วก็ ความกตัญญูนะฮะแล้วก็ความ ที่สำคัญคือพระคุณอย่างสูงของสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะครับที่เป็นหลักของครอบครัว และสิ่งที่ดีที่สุด นะครับของครอบครัวเราคือได้เกิดมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดของครอบครัวตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายคุณพ่อ ให้ยึดถือหลักเสมอว่า สิ่งที่ดีไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนอื่นเห็น ครอบครัวตัวเราเองเห็นก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้ว ความดีจะส่งเสริมเราให้ได้ดีเอง
คุณหมอยังได้ฝากถึงน้องๆ และข้าราชการทุกท่าน โดยเฉพาะวิชาชีพแพทย์ งานในสายของสาธารณสุข ว่าเราควรให้บริการผู้ป่วยด้วยใจ คิดถึงเสมอว่าเขาเป็นเหมือนพ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลานเรา ทุกอย่างก็จะออกมาดีเอง ต้องส่งเสริมให้น้องๆที่จบมาใหม่ ทุกสหวิชาชีพ ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรี ยังมีข้าราชการพลเรือนดีเด่นอีก 3 ท่าน ได้แก่ นายแพทย์เดชาพงษ์สุพรรณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านช้าง นางสุคนตรีระวัฒนประภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบางประมาสวนสุมารผดุงวิทย์ และพันตำรวจโทตะวัน วัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรีรายงาน